สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินก็จะมาสปอยละครเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาตอนที่หนึ่งกันนะคะ สำหรับใครที่ตามคู่สกุลกับปรีมาตั้งแต่เรื่องเนื้อในเนี่ย ก็ลองมาลุ้นกันนะคะว่าเขาทั้งสองคนจะได้คู่กันไหม เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีข่าวรายงานว่าพบศพข้าราชการชั้นสูง นอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน ซึ่งเขาก็คือ ปกรณ์ประดับวาที รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ตำรวจได้สันนิษฐานว่านายปกรณ์ได้ฆ่าตัวตายเพื่อต้องการหนีความผิดจากคดีใช้อำนาจหน้าที่ของทางราชการไปเรียกเก็บเงินจากบริษัทขายยาต่างชาติ นวลปรางและแอน ซึ่งเป็นภรรยาและลูกของปกรณ์ได้ถูกตามตัวให้มาดูศพ ทันทีที่เห็นศพ นวลปรางก็ไม่สามารถทำใจยอมรับได้ ทำให้เธอมีอาการป่วยทางจิตอย่างฉับพลัน เกิดการคลุ้มคลั่งและเริ่มทำร้ายร่างกายตัวเอง นวลปรางจึงถูกส่งตัวไปรักษาที่สถาบันจิตตารมณ์ทันที หลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปสามปี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แอนได้เดินทางมาเยี่ยมแม่ของเธอ พยาบาลได้บอกกับแอนว่าช่วงนี้นวลปรางถามหาแอนบ่อยมาก และตอนนี้ก็ไม่คลุ้มคลั่งและไม่ทำร้ายร่างกายของตัวเองอีกแล้ว แต่เธอมักจะสร้างโลกของตัวเองขึ้นมา ซึ่งในโลกของเธอนั้นปกรณ์ยังมีชีวิตอยู่ และพีทก็ยังเป็นแฟนกับแอนอยู่ด้วย ทั้งที่ความเป็นจริง เขาทั้งคู่ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วแอนได้เดินเข้าไปคุยกับแม่ ในขณะนั้นนวลปรางได้หยิบรูปขึ้นมาวาง ซึ่งรูปนั้นเป็นรูปของเธอกับปกรณ์ที่แอนเป็นคนวาดให้ นวลปรางได้หันไปพูดกับแอนว่าเธออยากได้รูปครอบครัวที่ถ่ายในงานวันเกิดของเธอในปีนั้น แต่แอนก็ได้บอกกับเธอว่าไม่เคยมีรูปภาพนั้น แต่นวลปรางก็ยังยืนยันว่ามีรูปภาพนั้นอย่างแน่นอน และยื่นคำขาดว่าถ้าแอนหารูปนั้นมาให้เธอไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาหาเธออีก จากนั้นเธอก็เดินกลับห้องไป แอนทำได้เพียงเดินออกมาเพื่อเตรียมตัวจะกลับ แต่ก็ได้ถูกพยาบาลรั้งไว้ พร้อมกับยื่นจดหมายให้หนึ่งฉบับ เธอได้บอกกับแอนว่ามีคนส่งจดหมายฉบับนี้ไปที่บ้านเก่าของแอนเมื่อหนึ่งเดือนก่อน แต่เจ้าของบ้านเป็นคนนำมาฝากไว้ให้แอนที่นี่ เมื่อแอนได้รับก็รีบเปิดดูทันที และพบว่าเป็นโปสการ์ดใบหนึ่ง ซึ่งภาพในโปสการ์ดใบนั้นเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง พร้อมกับข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า ฉันอยู่ที่นี่ มาหาฉันนะ จันทบุรี หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอประหลาดใจ เพราะว่าวันที่ที่ลงในโปสการ์ดใบนี้เป็นวันที่ที่ยังมาไม่ถึง เธอจึงเกิดความสงสัยและได้ออกเดินทางตามหาสถานที่แห่งนี้ทันที ในเย็นวันนั้น แอนได้นั่งรถทัวร์ไปจังหวัดจันทบุรี เธอก็ได้นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย แต่แล้วพนักงานหญิงคนหนึ่งก็ได้เดินมาหาแอนและบอกกับเธอว่าต้องการจะเปลี่ยนที่นั่งไหม เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ชอบนั่งตรงกระจกแตก แอนได้ถามกลับไปว่ากระจกแตกได้ยังไง คนขับรถที่เดินขึ้นมาก็ได้บอกกับแอนว่าเมื่อสามปีก่อนมีเด็กซนยิงหนังสติ๊กมาโดนทำให้กระจกแตก แม้ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนกระจกไปแล้ว แต่ก็ต้องติดเทปเรืองแสงหลอกเอาไว้อยู่ดี เมื่อฟังจบ แอนก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนที่นั่ง พนักงานสาวจึงได้เตือนกับเธอว่ายังไงก็ระวังตัวให้มากๆนะคะ หลังจากนั้นรถก็ได้เคลื่อนตัวและมุ่งไปสู่จันทบุรีทันที เมื่อไปถึงจุดหมาย แอนก็ได้ออกเดินทางตามหาสถานที่ในโปสการ์ด แม้ว่าตอนนี้จะเป็นตอนที่ฝนตกหนักก็ตาม ในขณะนั้นเอง โจอี้ พี่ชายที่สนิทกับเธอ ก็ได้โทรเข้ามาเพื่อชวนแอนไปลอยกระทง แต่แอนก็ได้ปฏิเสธไปเพราะเธอไม่ชอบวันลอยกระทงนั่นเอง แอนได้บอกกับโจอี้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่จันทบุรี และกำลังตามหาร้านที่ชื่อว่า The Secret อยู่ เธอได้ถามโจอี้ว่าเขารู้จักที่นี่หรือไม่ โจอี้ได้บอกกับแอนว่าเขาไม่รู้จัก และแนะนำให้แอนไปถามพนักงานที่โรงแรมชิคแอนด์ชิลที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานแทน แอนได้ไปที่โรงแรมชิคแอนด์ชิลตามที่โจอี้บอก และเดินเข้าไปถามพนักงานของโรงแรม แต่พนักงานก็ได้บอกกับเธอว่าเขาก็ไม่รู้จักที่นี่เช่นกัน และแนะนำให้เธอไปถามกับกรมการท่องเที่ยวแทน ในระหว่างที่แอนกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ และได้แนะนำตัวกับแอนว่าเธอทำอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ และหลานของเธอก็เคยเรียนที่โรงเรียนนวศึกษา ในตอนที่แม่ของแอนยังเปิดโรงเรียนอยู่ แอนหันไปตอบรับการแนะนำตัวของผู้หญิงคนนั้น และขอตัวแยกไปนั่งเพียงลำพัง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงตามมาคุยด้วยไม่เลิก หนำซ้ำหัวข้อการสนทนาก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว และแฟนของแอนที่เกิดเรื่องในปีนั้นอีกด้วย ทำให้แอนรู้สึกไม่สบอารมณ์ และได้ตอบกับผู้หญิงคนนั้นไปว่า จะเป็นอะไรไหมถ้าเธอจะขอนั่งตรงนี้คนเดียว โดยที่ไม่มีเสียงคนอื่นมารบกวน ทำให้ผู้หญิงคนนั้นหน้าชาจนต้องรีบลุกออกจากตรงนั้นไป ในขณะที่แอนกำลังนั่งเซ็งๆอยู่นั้น เธอก็ได้หันไปเห็นรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งมีป้าย The Secret อยู่บนรถ เธอจึงรีบหยิบโปสการ์ดออกมาดู เพื่อเช็คความแน่ใจว่าเป็นชื่อเดียวกัน และเธอก็รีบวิ่งตามรถคันนั้นไปทันที จนรถคันนั้นได้ไปจอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง แอนได้เดินตามเจ้าของรถคันนั้นเข้าไป จนกระทั่งแอนได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือลุงเชื่อม เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ลุงเชื่อมได้ทักทายแอนด้วยคำพูดแปลกๆว่า เธอมาแล้วเหรอ ฉันรอเธอมานานมากๆ แต่ฉันก็รู้ว่ายังไงเธอก็ต้องมาแน่ๆ แอนรู้สึกประหลาดใจกับคำพูดของลุงเชื่อม และสงสัยว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าเธอจะมาที่นี่ ในขณะนั้นเอง แอนได้กวาดสายตามองไปรอบบ้าน และเธอก็ได้พบว่าภายในบ้านหลังนี้มีของเก่าแก่ที่มีค่าอยู่มากมาย เพียงแต่สภาพแวดล้อมและการจัดวางสิ่งของที่นี่ ช่างเหมือนกับภาพในโปสการ์ดที่เธอได้รับมาไม่มีผิด แอนได้ขอร้องให้ลุงเชื่อมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเธอให้ฟัง แต่ลุงเชื่อมกลับบอกกับแอนว่า ถ้าเป็นเรื่องของตัวเธอ เธอควรจะเล่าให้เขาฟังมากกว่า แอนที่ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่าเธอคงจะไม่ได้คำตอบแน่ๆ เธอจึงเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า ซินแสไร้เงาคือใคร ลุงเชื่อมก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับซินแสไร้เงาให้เธอฟังว่า เขาคือผู้หยั่งรู้ และไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาเคยผ่านมาที่นี่ และได้ให้คำทำนายเอาไว้ว่า ผู้หญิงสวยจะก้าวเข้ามาพร้อมกับรอยเท้าที่เปียกชุ่ม และจะมาดูแลของเหล่านี้ต่อจากเขา ซึ่งลุงเชื่อมก็เชื่อว่าหญิงสาวที่อยู่ในคำทำนายนั้นก็คือแอนนั่นเอง แต่แอนก็ได้ปฏิเสธลุงเชื่อมไปทันที แล้วก็ได้เดินไปบ่นไปว่าสิ่งที่ลุงได้ยินมา มันเป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระ และเป็นเรื่องหลอกเด็กทั้งนั้น เธอไม่ใช่หญิงสาวในคำทำนาย และไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน จนกระทั่งแอนได้มาเจอกับตู้นาฬิกาเรือนใหญ่หลังหนึ่ง ที่ไม่มีเข็มนาฬิกา เธอจึงหันไปถามลุงเชื่อมว่าทำไมนาฬิกาเรือนนี้ถึงไม่มีเข็ม ลุงเชื่อมได้บอกกับเธอว่าสิ่งนี้คือตู้เก็บความลับที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง เพียงเขียนข้อความแล้วใส่ลงไปในช่องด้านบนของนาฬิกา ข้อความนั้นก็จะถูกเก็บไว้ และจะสามารถอ่านข้อความนั้นได้อีกครั้งในสามปีข้างหน้า แอนที่ได้ยินดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้ช่างเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ ลุงเชื่อมได้บอกกับแอนว่าสิ่งของในบ้านหลังนี้ทุกชิ้นล้วนมีตำนานและมีเรื่องเล่า บรรพบุรุษของตนได้รับมาจากคนจีน เพราะเคยทำการค้ากันมาก่อน หากเธออยากรู้ความลับก็ลองนอนที่นี่สักคืนสิ พูดจบ ลุงเชื่อมก็ได้เดินจากไป ทางด้านของแอนก็ยังคงเดินสำรวจตู้นาฬิกาหลังนี้ต่อไป และในตอนที่แอนตัดสินใจที่จะกลับ นาฬิกาก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง เธอจึงตะโกนเรียกลุงเชื่อมให้ขึ้นมาดูทันที เมื่อลุงเชื่อมมาถึง ตู้นาฬิกาก็ได้หยุดทำงานไปแล้ว แอนจึงบอกลุงเชื่อมว่า เธอจะลองเขียนความลับใส่ลงไป เพื่ออีกสามปีข้างหน้าเธอมีโอกาสกลับมาดู หลังจากนั้นแอนก็ได้เริ่มเขียนข้อความ และนำกระดาษใส่ลงไปในตู้นาฬิกา จากนั้นตู้นาฬิกาก็ได้เริ่มทำงาน และนั่นก็ทำให้ลุงเชื่อมมั่นใจมากๆว่า แอนก็คือผู้หญิงในคำทำนายของซินแสไร้เงาจริงๆ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิน ชายหนุ่มช่างภาพสารคดีที่มีงานอดิเรกคือการเล่นดนตรี ได้เดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อไปเล่นดนตรีแทนเพื่อนของเขา เมื่อวินขึ้นไปบนรถ เขาก็ได้นั่งตรงริมหน้าต่าง ซึ่งระหว่างนั้น เกรซ แฟนของเขาก็ได้โทรมาหา เพราะจู่ๆ วินก็หายไปโดยไม่บอกกล่าว วินได้ตอบเกรซไปว่า เขาต้องไปทำงานที่จันทบุรีเป็นเวลาสามวัน เพราะนัดกับเพื่อนไว้แล้ว และจะรีบกลับไปให้ไวที่สุด เกรซพยายามที่จะคุยกับวินต่อ แต่วินก็รีบตัดบทด้วยการบอกว่าฝนกำลังจะตกทำให้สัญญาณไม่ค่อยดี แล้วก็รีบวางสายไป ในขณะที่รถกำลังขับไปเรื่อยๆอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงกระจกแตก คนขับจึงรีบจอดรถและมาดูทันที และได้พบว่ากระจกด้านบนตรงที่นั่งของวินได้แตกเป็นรูไปแล้ว เพราะฝีมือของเด็กแถวนั้นที่ยิงหนังสติ๊กมาโดน วินได้ถามคนขับรถว่าต้องเปลี่ยนกระจกไหม แต่คนขับรถก็ได้บอกกับวินว่าเขาจะไม่เปลี่ยนกระจก แต่จะปล่อยเอาไว้แบบนี้ และจะหาเทปเรืองแสงมาติดหลอกแทน จากนั้นรถก็ได้ขับออกไป จนมาถึงที่หมายที่จันทบุรี วินลงมาจากรถและเดินทางไปยังร้านเดสตินีที่ตนต้องไปทำงานทันที แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ทาง เขาจึงเดินไปถามทางมัคคุเทศก์หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนรอลูกทัวร์อยู่ตรงหน้าโรงแรมที่ยังสร้างไม่เสร็จ มัคคุเทศก์หญิงคนนั้นได้บอกทางไปร้านเดสตินีแก่เขา หลังจากนั้นวินก็เดินมาตามทางที่มัคคุเทศก์หญิงคนนั้นบอก จนได้เจอกับร้านที่ตนกำลังตามหาอยู่ เขาได้เดินเข้าไปแนะนำตัวกับเจ้าของร้าน หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ได้บอกให้วินไปเตรียมตัวที่หลังร้าน และถ้าร้านเปิดก็สามารถทำงานได้เลย วินตอบรับคำพูดของเจ้าของร้าน และเดินไปเตรียมตัวทันที ในขณะนั้นเขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งเขียนป้ายบางอย่างอยู่ วินได้เข้าไปถามว่าเขาเป็นใครกัน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ชายชราคนนั้นก็ได้ตอบกับวินไปว่าเขาเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ และทางที่ดีก็อยู่ให้ห่างเขาเอาไว้ดีกว่า พูดจบ ชายชราคนนั้นก็เดินจากไป แม้ว่าวินจะรู้สึกว่าชายชราคนนี้ดูแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแกเป็นคนไม่ดี วินจึงเดินไปถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับชายชราคนนี้ และพี่เจ้าของร้านก็ได้บอกกับวินว่าแกชื่อลุงเชื่อม เป็นเจ้าของที่ที่นี่ ส่วนพวกตนนั้นเป็นคนมาเช่าที่ของลุง ถึงลุงแกจะดูแปลกๆ แต่ก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไร ถ้าวินสามารถจับทางลุงแกถูก ก็จะได้รับสิ่งดีๆจากแกอีกเยอะเลย หลังเลิกงาน วินก็ได้เข้าไปคุยกับลุงเชื่อมอีกครั้ง และการเข้าไปคุยครั้งนี้ของวิน ก็ทำให้ลุงเชื่อมเล่าเรื่องราวต่างๆให้วินฟังอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตนเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ๊ง จนต้องปล่อยที่ให้คนอื่นเช่า หรือเรื่องที่เขาตั้งใจจะเปิดพิพิธภัณฑ์ในอีกสามปีข้างหน้าอีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่คุยกันนั้น วินก็ได้เหลือบไปเห็นตู้นาฬิกาเรือนใหญ่หลังหนึ่ง ที่วางไว้อยู่ชั้นบน ทำให้วินเกิดความสงสัยและเดินไปดู เมื่อไปถึงเขาก็เกิดความรู้สึกประหลาดใจที่นาฬิกาหลังนี้ไม่มีเข็ม เขาจึงได้หันไปถามลุงเชื่อม ลุงเชื่อมก็ได้ตอบกับวินไปว่า นี่คือตู้เก็บความลับที่สามารถเก็บความลับไว้ได้ถึงสามปี เพียงแค่เขียนข้อความลงในกระดาษ แล้วใส่เข้าไปในช่องด้านบนของนาฬิกาเท่านั้น ความลับก็จะถูกเก็บเอาไว้ถึงสามปี จากนั้นลุงเชื่อมก็ได้เดินจากไป เพราะเขาต้องเอาผ้าไปคลุมของด้านล่าง เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกหนัก ทันใดนั้นตู้นาฬิกาก็เริ่มทำงาน และจู่ๆลิ้นชักด้านล่างก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา พร้อมกับกระดาษที่มีข้อความว่าไร้สาระ วินรู้สึกตกใจที่เห็นเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นต่อหน้าของเขา แต่เพื่อพิสูจน์ความจริงเรื่องที่ลุงเชื่อมเล่า เขาก็ได้เขียนข้อความต่อลงไปในกระดาษแผ่นเดิมว่า คุณคือใคร แล้วใส่ลงไปในช่องด้านบนของตู้นาฬิกา หลังจากนั้นตู้นาฬิกาก็ได้เริ่มทำงาน และภาพก็ได้ตัดไปทางปีของแอน ลิ้นชักด้านล่างค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา แอนหยิบกระดาษนั้นขึ้นมา และพบว่ามีข้อความใหม่ที่เขียนต่อจากข้อความเดิมของเธอว่า คุณคือใคร หลังจากนั้นเขาทั้งสองคนก็ได้เริ่มส่งข้อความผ่านตู้นาฬิกานี้ผลัดกันไปมาทำให้ในตอนนี้ทั้งแอนและวินก็ได้รู้แล้วว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นกำลังอยู่ในสถานที่เดียวกัน วันและเดือนเดียวกัน บ้านเลขที่เดียวกัน และมีตู้นาฬิกาที่ส่งผ่านข้อความได้เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันออกไปก็คือช่วงเวลาของพวกเขานั้นห่างกันถึงสามปี และภาพก็ได้ตัดจบของตอนที่หนึ่งไปค่ะ ในตอนที่สอง เขาทั้งคู่จะได้ข้อความอะไรเพิ่มเติม และจะมีเรื่องราวอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรือจะมีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกไหม ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ